ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์ประจำวันอังคารที่ 9 นะครับ เมื่อวานลาวสตาร์เจาะไม่เข้านะครับ เจาะไม่เข้ามาตัวรองนะครับ วันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลาวสตาร์วันนี้เด่นครับ 78 ครับ 78 ชอบ 8 มากก็ 7 เล็กน้อยนะครับ ขารูดขาวิ่งจัด 8 นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบ 8 ท่านก็ลองเอา 7 ผมไปก็ได้นะ แต่ผมเจาะทั้ง 2 ตัวนะครับ เจาะครับ 08 58 78 แล้วก็ 70 75 แล้วก็ 50 เพราะอีกศูนย์นึงมันได้ 50 มาตัวครับ ก็เลยจับวินเลย หลักร้อยใส่ 7 นะครับ หลักร้อยใส่ 7ครับ ประมาณนี้ครับลาวสตาร์ถามว่าเดินครับ มันก็เดินผมว่าเดินพอได้เนาะ ลองพิจารณาดูครับ แต่ผมเห็นสังเกตถ้าวันธรรมดานี้ถ้ามีหวยอื่น คนจะไม่ค่อยเล่นลาวสตาร์หรอก <laughs> เสาร์อาทิตย์ลาวสตาร์ยอดคนดูจะเยอะหน่อย อาจจะถึงหลักพันบ้าง แต่ถ้าวันธรรมดานี่ฝันไม่ถึงหลักพันแน่ แต่อย่าลืมนะครับ อาทิตย์นี้ไอ้ฮานอยอาจจะปิดนะครับ ถ้ามันตรงกับตรุษจีนวันไหนก็ผมไม่ทราบ เพราะฮานอยปกติฮานอยมันจะปิด ทุกตรุษจีนเนี่ยแต่ปิดกี่วันผมไม่ทราบนะครับ แต่ลาวสตาร์นี่ผมว่าไม่น่าปิดนะ ก็ลองพิจารณาดูครับลาวสตาร์ออกผล 15:45 น.โดยประมาณนะครับ ก็ขอให้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ลองไปมัดกับพี่ต้นกับอาจารย์แทนได้นะครับ ลองไปมัดกับอาจารย์ต้นกับพี่แทนกับเพื่อนพี่ทั้งสองคน <laughs> โอเคนะครับ ขอให้รวยลาวสตาร์ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ แต่ถ้าในคลิปผมมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจโอนค่านมมาให้นะครับ แล้วก็บางท่าน ส่งขนมมาให้ต้องขอบคุณมากนะครับ น่าจะชื่อ พี่สาครคุณสาครหรือสักอย่างนะแต่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณคุณบอมด้วยนะครับ ที่โอนค่านมมาให้นะครับ ผมจะพูดขอบคุณทุกคลิปทั้งวันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็มาเจอกันมาเรวันนี้มีมาเรพิเศษครับมาเรพิเศษ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จากช่องอาร์นิเคอีครับ